สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงว่า ชาวราศีธนูนะครับหรือลัคนาธนูทั้งหลายนะครับซ้อค่อนข้างมีความเป็นห่วงเป็นใยและมีความกังวลและมีความกัดกุ้มมากนะครับเป็นราศีหนึ่งนะครับเพราะว่าดวงดาวของชาวราศีกุมในโดยเฉพาะในช่วงโทษทีนะครับชาวราศีธนูนะครับโดยเฉพาะในช่วง ปลายเดือนพฤษภาคมนะครับชาวราศีธนูจะมีดาวอริเป็นกำลังในดวงชะตาตน นะครับฉะนั้นปัญหาหรืออุปสรรคใดๆในชีวิตรวมไปถึงในด้านสุขภาพของชาวราศีธนูนะครับอาจจะดูรุนแรงและรุมเร้ามากกว่าทุกเดือนใน12เดือน นะฮะฉะนั้นในปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับนะฮะก็คงขอฝากเตือนว่าชาวราศีธนูควรมีสติและก็ควรจะทำอะไรอย่างรอบคอบนะครับหลายคนนะครับก็คงต้องเจอวิบากกรรมนะครับมากพอสมควรหลายๆคนอาจจะต้องออกงานสังคมหรือต้องไปพบปะผู้คนจำนวนมากนะครับและมิตรอาจจะกลายเป็นศัตรูฉะนั้นชาวราศีธนูนะครับเป็นชาวราศีที่ซ้อเป็นห่วงเป็นใยมากที่สุดใน12ราศี นะครับทั้งที่ว่าเฮ้ย นะฮะหมอดูหลายๆสำนักจะบอกว่าเฮ้ยธนูมันเด่นธนูมันมี ดาวเจ้าเรือนตนนะฮะโยงหน้าแก่ดวงชะตาตนอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับดูองศาอย่างลึกซึ้งดูองศาอย่างลึกซึ้งจะเห็นความโหดเหี้ยมขององศาดาวนะครับว่าชาวราศีธนูนะครับถ้ามีหนี้มีสินหรือมีปัญหาภาระใดๆหรือมีอุปสรรคแม้แต่ในเรื่องของคดีความนะฮะแม้แต่ในเรื่องของคดีความหรือแม้แต่ในเรื่องของ ความวุ่นวายในด้านสุขภาพนะครับชาวราศีธนูจะมีปัญหามากกว่าทุกราศีในเดือนพฤษภาคม ไปดูในตรงส่วนของ โชคลาภกันนิดหนึ่ง นะฮะชาวราศีธนูนะครับซอคงอาจจะไม่ได้โฟกัสนะครับในเรื่องของโชคลาภมากนักนะครับและถ้าจะซื้อบัตรซื้อเบอร์จริงๆนะครับถ้าจะซื้อบัตรซื้อเบอร์จริงๆเอาเลขจากศัตรูครับ เอาเลขจากศัตรูนะครับนะฉะนั้น จะเป็นทะเบียนรถทะเบียนบ้านพศเกิดเขาอายุเขาก็ดูน่ารักน่าลุ้นนะครับแต่ซอต้องบอกว่ากลางๆนะในเรื่องของโชคลาภและพอมองไปเหลือบในเรื่องของดาวการเงินถึงจะมีกำลังเป็นเกษตราธิบดีอย่างไรก็ตามแต่มันแห้งๆดาวที่มันแห้งๆก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งอะนะฮะมันซดน้ำไม่คล่องคอฉะนั้นต่อให้มันได้ให้ลาภให้ผลแก่ดวงชะตาตนมันก็มาด้วยความเหนื่อยยากลำบากฉะนั้นชาวราศีธนูก็ต้องบอกว่าต้องดิ้นรนมากที่สุดนะครับนะในยุคโควิดอย่างนี้ในจังหวะที่ดาวการเงินนั้นมัน มันเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งซ้อขอเปรียบเทียบอย่างนี้นะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับฉะนั้นดาวการเงินของชาวราศีธนูนะครับก็คงต้องบอกว่า ต่อสู้นะครับยังไงก็ยังเป็นผลดีกับดวงชะตาพอมองในดวงส่วนของดาวการงานนะครับอาจจะได้หยิบจับงานใดๆที่ไม่คุ้นเคยในดวงชะตาก็เป็นไปได้ นะครับหรืออาจจะออกงานสังคมหรือพบปะผู้คนจำนวนมากก็อาจจะเป็นไปได้นะครับฉะนั้นในเรื่องของการงานนะครับควรมีสตินะครับไม่ควรจะใช้อารมณ์ในเรื่องของการงานโดยเด็ดขาดนะหลายๆคนอาจจะมีเรื่องให้คิดมากในเรื่องการงานในยุคโควิดอย่างนี้พอมองเป็นในเรื่องของความรักความใคร่นะครับระมัดระวังอารมณ์ของคู่ครองของคุณให้ดีนะครับมาหนักมาเต็มมาแบบน่ากลัว นะฮะมาแบบน่ากลัวฉะนั้นชาวราศีธนูหลายๆคนนะครับอาจจะต้องรองรับอารมณ์ของคู่ครองเอาไว้ให้ดีนะครับฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ก็ขอให้หนักแน่นขอให้โชคดี